สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองการทำ LavaLamp กันนะคะ ส่วนประกอบเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่หนึ่งคือน้ำ ส่วนประกอบที่สองคือน้ำมันถั่วเหลือง ส่วนประกอบที่สามคือสีผสมอาหาร ส่วนประกอบที่สี่คือผงยาเม็ดฟู่ค่ะ ส่วนประกอบที่ห้าคือโหลแก้วนะคะ เรามาเริ่มการทำ LavaLamp กันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำประมาณส่วนหนึ่งของห้านะคะ หรือหนึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ ต่อไปเทน้ำมันนะคะ เกือบเต็ม มาดูกันนะคะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นหรือหนักกว่า น้ำมันถั่วเรามาใส่สีผสมอาหารกันเลยค่ะ อีกหนึ่งเม็ดลงไปในนี้ มาแล้วค่ะ วิธีมาตอนนี้มันจะเป็นเส้นขึ้นไปนะคะ แล้วส่วนด้านนี้มันจะมีปุ่มปุ่มหล่นมาค่ะ ขึ้นไปแล้วก็หล่นนะคะ ดูสิคะ นี้เลยค่ะ อยากถ่ายรูปอ่ะ สำหรับวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นก่อนนะ